สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้นะคะอยู่กับกลุ่ม GP เมื่อไหร่ Channel นะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูภาพเบื้องหลังรายการครัวอดแดกกันนะคะของช่องกันแอนด์เดอะแก๊ง ที่กำลังจะ on ในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูว่า บรรยากาศข้างในนั้นจะเป็นยังไงและจะวุ่นวายขนาดไหนนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกันแอนด์เดอะแก๊งด้วยถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูเบื้องหลังกันดีกว่าไป วันนี้เนี่ยทีมงานก็มาประมาณ5 คนนะคะ มาไม่ค่อยเยอะแต่ บรรยากาศบอกเลยว่าวุ่นวายสุดๆนะคะ
ที่ไหนเนี่ย
โอ้ โดยเฉพาะคนนี้เนี่ยเขาวุ่นวายอยู่แล้วไป
ทำไม
เข้ามา
ลูกจุดจุดจุดเมฆอากาศ
อ่า
เออลูกแมวมาอีกแล้วอ่ะ
ไหน
จะมีลูกแมวสองตัว
เราพามาดูกับ พิธีกรกันดีกว่านะคะ วัน
โอ้แช่5 นาทีแล้วเดี๋ยวก็
ด
ออกูมาแล้วก็ใส่เลย
ขั้นตอนการทำ
ล้าง
ไก่
ใช่ไหมที่ขโมยขโมย
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บ
เอ้ยมีสมมองบนล้าง ไม่ล้างกูล้างเองมา
พอ สัมภาษณ์
ทุกคน
มาไหม วันนี้คุณทำเมนูอะไร
เดี๋ยวจะทำไก่ทอดไก่ชุบแป้งทอดแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำพาสต้าให้กินครับ
โดย บอกเลยว่า เมนูอะไรเป็นทีเด็ดของวันนี้
วันนี้พาสต้าเป็นทีเด็ดเพราะว่าผมได้ไปหาสูตรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมได้ไปหาสูตรอาหารอิตาลีมา3 สูตรด้วยกันเพื่อที่จะทำให้กินแต่ว่าวันนี้เอาแค่พาสต้าไปก่อน
อ๋อและที่
ก็จะ เรา
เคยได้ยินกันนะว่ามันจะทำลาซานญ่าแต่เหตุผลใดถึงลาซานญ่าไม่เอามาทำครั้งนี้เพราะอะไรคะ
ไม่มีวัตถุดิบครับ
คือไข่
เอาหาวัตถุดิบยังไม่ได้
อ๋อก็ประมาณนี้นะคะอ่ะ
เอาอยู่วะ
เราดูสัมภาษณ์กับพิธีกรไปแล้วนะคะ
ตัวป่วนตัวป่วน
ไม่ต้องหนีพี่ไม่ต้องหนี เรามาสัมภาษณ์กับทีมงานกันดีกว่านะรู้สึกเป็นยังไงอ่ะสัมภาษณ์นิดนึง รู้สึกเป็นยังไงที่ได้มาเป็นทีมงานของรายการครัวแดดวันนี้
รู้สึก happy ครับ
รู้สึกรำคาญใครมากที่สุดวันนี้
คน ลูกแม่จุดๆครับ
ก็ขอเซ็นเซอร์นะคะขอไม่เอา on เพราะว่าเดี๋ยวช่องมืด <laughs> ช่องมืดเดี๋ยวช่องมืด อ่ะ วันนี้เนี่ยมาเป็นส่วนมาทำหน้าที่อะไรในการเป็นทีมงานรายการนี้
เป็นคนถือกล้องแล้วก็ นักชิม
แล้วก็เป็นทีมพอไหม
อะไรนะ
ทีมพอไหม
ไม่
อ๋อ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ สามารถทุกคนอย่าลืมติดตามชมคลิปเต็มของเราได้ในรายการครัวอดแดกทางช่องแกงแก๊งพรุ่งนี้เวลา9 โมงเช้านะ สามารถไปดูได้นะแล้วก็ติดตามด้วยนะว่ามันจะอร่อยหรือว่าจะแดกไม่ได้ยังไงก็ฝากชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ